ที่จังหวัดกาญจนบุรีชาวแก่งเสี้ยนรวมตัวยื่นหนังสือผ่านสส.กอล์ฟกระตุ้นรัฐบาลให้ชาวบ้านเข้าถึงไฟฟ้าประปาตามมติคณะรัฐมนตรี 8 ตุลาคม 2567 วันที่ 8 เมษายน 2568 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นางอำไพ ฤทธิ์คำรบ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเสี้ยน นางสาวณัฎฐ์ฌา น้อยวิจิตร ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองจอก หมู่ 5 ตำบลแก่งเสี้ยน พร้อมด้วยชาวบ้านบ้านหนองจอก หมู่ 4 และหมู่ 5-6-7 ตำบลแก่งเสี้ยน จำนวนหนึ่งรวมตัวยื่นหนังสือให้นายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี พรรคเพื่อไทยเขต 1 เพื่อให้ความช่วยเหลือในการเข้าถึงน้ำและไฟฟ้า ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2567 ที่ได้ประกาศให้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดนำร่องในการขอไฟฟ้าและประปาได้ แต่จนถึงปัจจุบันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรียังไม่ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวเลย ทำให้ประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนมีความจำเป็นต้องยื่นหนังสือให้กับผู้แทนราษฎรนำไปผลักดันในรัฐสภาอีกครั้งหนึ่ง
โดยชาวบ้านที่มาในครั้งนี้ได้นำป้ายข้อความต่างๆมาแสดงเพื่อส่งสัญญาณไปถึงหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องให้เร่งให้ความช่วยเหลือ เช่นข้อความว่า เขตพื้นที่เศรษฐกิจแต่ชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ อีกกี่ชาติการไฟฟ้าถึงจะมา สส.กอล์ฟช่วยด้วยหนูอยากได้แสงสว่าง เป็นต้น โดยหลังจากที่นายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์ สส.กาญจนบุรี พรรคเพื่อไทย เขต 1 ได้รับหนังสือแล้วเสร็จ ได้กล่าวกับชาวบ้านว่า ในวันพรุ่งนี้ 9 เมษายน ตนจะได้นำเสนอปัญหาดังกล่าวในที่ประชุมรัฐสภา เพื่อกระตุ้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบและให้การช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเร่งด่วน ขอยืนยันว่าผมจะอยู่เคียงข้างประชาชนอย่างแน่นอน ขณะที่นายสมคิด บุญมา หนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนกล่าวว่า ตนเป็นชาวบ้านหมู่ 4 หมู่บ้านอยู่บนภูเขาที่เรียกกันว่าชุมชนเขาใหญ่พัฒนา ชุมชนเขาใหญ่พัฒนามีประชาชนอาศัยอยู่ประมาณ 200 ครัวเรือน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่ละครอบครัวยังไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาใช้เป็นของตนเอง ไฟฟ้าที่มีอยู่จะต้องพ่วงจากมิเตอร์ไปใช้มิเตอร์ละมากถึง 30 ครัวเรือน บางวันกระแสไฟฟ้าไม่เพียงพอทำให้หุงข้าวไม่สุก เปิดแอร์เปิดพัดลม รวมทั้งตู้เย็นก็ไม่ได้ ส่วนน้ำประปาต้องใช้น้ำประปาจากบาดาลที่เจาะเอาไว้ บางวันน้ำไม่ไหล ทำให้ทุกครอบครัวลำบากมาก การที่ท่านสส.กอล์ฟมารับเรื่องราวร้องทุกข์ของชาวบ้านในวันนี้ทุกคนต่างก็รู้สึกดีใจและมีความหวังมากยิ่งขึ้น เพราะที่ผ่านมาสส.กอล์ฟได้พยายามผลักดันในการช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอด ครั้งนี้ก็ขอให้สส.กอล์ฟผลักดันให้ประสบความสำเร็จ หากประสบความสำเร็จชาวบ้านทุกครอบครัวจะขอบคุณและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จังหวัดกาญจนบุรี เป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางธรรมชาติ ทางน้ำ ทางวัฒนธรรม และทางประวัติศาสตร์มากมาย ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว ปีละมากกว่า 10 ล้านคน ที่สำคัญจังหวัดกาญจนบุรีมีเขื่อนขนาดใหญ่ ที่เป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าและน้ำประปาถึง2เขื่อน ประกอบด้วยเขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ และเขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ แต่ปัจจุบันประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ในหลายพื้นที่ยังไม่เคยได้รับประโยชน์จากการสร้างเขื่อนทั้งสองเขื่อนทั้งๆที่ชาวกาญจนบุรี เป็นพื้นที่จังหวัดต้นกำเนิดของการผลิตกระแสไฟฟ้าและน้ำประปาโดยแท้ ดังนั้นขอให้รัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด หันกลับมาทบทวนและไตร่ตรองถึงความเสียสละเพื่อส่วนรวมของประเทศได้มีกระแสไฟฟ้าและน้ำประปาใช้อย่างสุขสบายมาจนถึงปัจจุบัน ให้เร่งดำเนินการหาทางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวกาญจนบุรีอย่างเร่งด่วนด้วย
ยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับผมสมคิดบุญมานะครับ ชาวบ้านหมู่ 4นะครับ อยู่บนเขานะครับ ด้านที่บนเขาของเราเนี่ยที่เราเรียกว่าชุมชนเขาใหญ่พัฒนานะครับ มีชาวบ้านอยู่ประมาณเกือบ200หลังคาเรือนนะครับ มีความลำบากมากครับ เรื่องน้ำก็ไม่ค่อยสะดวกยิ่งหน้าแล้งอย่างเงี้ยน้ำแทบไม่ออกเลยนะครับที่น้ำไปเจาะบาดาลไว้นะครับ ส่วนไฟฟ้าเนี่ยณเวลานี้เนี่ยเราบอกท่านตรงๆว่า เราใช้แบบภาพรวมนะฮะหม้อเดียวใช้ถึง30กว่าหลังคาเรือนนะฮะ
ต่อ
เดือดร้อนมากนะครับไม่สามารถจะใช้กับตู้เย็นได้ ไม่สามารถจะใช้กับแอร์ได้ ใช้ได้พัดลมหุงข้าวก็แทบจะไม่สุกเลยก็มีครับ
วันนี้ท่านสสมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
สสมาวันนี้พวกเราดีใจมากนะครับ ที่ท่านได้มาให้กำลังใจเราแล้วก็ มารับปากที่จะดูแลพวกเราให้ได้ถึงที่สุดนะครับ ก็ยินดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
มีอะไรบ้างเนี่ยหม้อเดียวใช้กว่าเป็น10หลังเลย
30กว่าหลังนะครับ
อืม
ผมจริงๆก็มาอัปเดตให้ชาวบ้านฟังว่า ตามมติครม.เนี่ยเขาแบ่งเป็น2ประเภทก็คือประเภท1ประเภท2ประเภทที่1เนี่ยก็เป็นพวกที่อยู่ในการเช่าพิสูจน์สิทธิ์ซึ่งพี่ๆพวกนี้ก็ตกสำรวจอีกนะครับดังนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะและก็หลายๆครอบครัวก็ยังตกสำรวจอีกนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีการไปสำรวจสิทธิ์อีกรอบหนึ่งก็โดยให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยครับช่วยกันพิสูจน์สิทธิ์นะครับเพื่อจะได้ให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มประเภทที่1จะได้ขอน้ำขอไฟได้เลยแต่เป็นชั่วคราวนะครับอย่างที่ผมบอกว่าชั่วคราวชาวบ้านตอนนี้ก็เอาเนื้ออากาศร้อนนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพรุ่งนี้ผมจะพูดในสภาเพื่อสอบถามไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะหาทางออกนะครับแต่อย่างที่บอกคือเนี่ยก่อนที่จะมาได้คุยทางผู้รับผิดชอบงานแล้วว่ามันมีหนทางที่จะได้ไฟที่ชั่วคราวมาก่อนยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากสงกรานต์ก็จะมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงมาตรวจราชการ ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทหารด้วยแล้วก็มีสปก.ด้วยพื้นที่หลายๆพื้นที่ในเมืองกาญนะครับโดยเราจะขอสิทธิ์ในการขอน้ำขอไฟอันนี้ก็มาตามงานแหละแล้วก็เข้าใจ น้องนะเขาเรียกน้องนะน้องนะครับ ไม่ทิ้งนะ ไม่ทิ้งผมไม่ทิ้งแน่นอนมันเป็นปัญหาชาวบ้าน แล้วก็ มองตาผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่บ้านกำนันรู้กันแล้วไม่ต้องพูดอะไร แต่ก็เห็นอยากให้เห็นความตั้งใจว่า ผมจะตั้งใจทำงานจริงๆแล้วก็อยากให้ชาวบ้านจริงๆเพราะอากาศร้อนอย่างที่ผมบอกว่า ไฟไม่ติด2 ชั่วโมงเราก็ยังบ่นเลยใช่ไหมครับ แต่มติครม.ที่ยังมีข้อที่ไม่สมบูรณ์แบบ เราก็จะต้องส่งกลับไปให้กับทางครม.แก้ไขกับผู้ที่ ยังขอน้ำขอไฟไม่ได้ตามมติครม.นะครับ ซึ่งเนี่ยครับก็รออีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปตามให้นะครับ ก็ไม่ต้องห่วง อยู่ยืนอยู่เคียงข้างประชาชนแน่นอนครับผม
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ